มาครับมาครับมาเด้อครับมาพ่อแม่พี่น้องมา กินอาหารเพื่อสุขภาพบำรุงดูแลรักษาตัวเองรักตัวเองบ้างนะครับกินอาหารที่มันมีประโยชน์และคุณค่า รู้จักรักตัวเอง มากที่สุดอย่าไปรักคนอื่น ไม่ว่ามันจะเป็นผู้ใดไม่ว่าเขาจะเป็นใคร ก็มารักตัวเองนะครับใครไม่รักตัวเองก็ช่างเขาเขารักตัวเขา และรักตัวเราเขาก็ต้องมากับเราอยู่กับเราต้องทำตามวิธีของเรา ไม่ใช่สักแต่ว่าจะให้เราไปอยู่วิธีลำบากลำบนไม่ใช่นะครับ เราก็รู้จักรักตัวเอง ในทางที่มันถูกที่ควร ใครที่ไม่รักตัวเองไม่รู้จัก ใช้ไม่รู้จักหา เราก็ปล่อยเขาจำเป็นต้องปล่อยเพราะเรายื้อยุดฉุดยิ่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าชีวิตใครชีวิตมันชีวิตเขาเขาก็ไม่ให้เราลากเราจูงไม่ให้เราชี้เราแนะ เราก็ควรจะรักตัวเราเองให้มากที่สุดดูแลตัวเราเองให้ดีที่สุด ก่อนที่จะไปดูแลคนอื่นนะครับนะ ใครที่รักตัวเราเขาก็ต้องมาดูแลและรักษาร่างกายกับเรามากครับกินอาหารที่มันมีประโยชน์คุณค่า กับ ร่างกายของตัวเองและหมั่นออกกำลังกายบ้าง นะครับ ใครที่ร่างกายไม่ค่อยดีก็ค่อยฟื้นฟูไป ขยับขยายให้ร่างกายมันดีมีแล้วเราก็รักษาตัวเองให้มันดีขึ้น ไม่ใช่บ่นว่าเจ็บๆอดๆแอดแต่ไม่เคยดูแลและรักษาตัวเองและไม่รู้จักวิธีที่จะกินและไม่เคยที่จะศึกษาหาความรู้